โอเคมา โอเคครับ ไปกันต่อเลยนะครับสำหรับงานรีโนเวทและ ซ่อมแซมนะครับ ส่วนงานรีโนเวทและซ่อมแซมในส่วนนี้ก็เป็น EP ที่ ห้า ตอนที่ สาม นะครับ ก็มาคุยกันต่อนะครับ ยังอยู่กับ งานรีโนเวท และซ่อมแซมอาคาร พาณิชย์นะฮะ สามคูหาสามชั้นนะครับ ยังอยู่กับอาคารนี้อยู่นะครับ ก็มาคุยเรื่องงานซ่อม เดี๋ยวจะมีงานรีโนเวทภายในนะครับ อันนี้เราคุยเรื่องงาน structure เป็นหลักๆ ในหลายที่ก็ คุยงาน structure ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวงานตกแต่งก็จะมาคุย เรื่องงานตกแต่งและงานต่อเติมมีเยอะเลยฮะ เดี๋ยวคอยให้เพื่อนๆติดตามรับชม เพราะสาระความรู้ที่ที่อื่นเขาไม่บอกคุณนะครับ แต่ทางผมจะบอกนะครับ ผู้รับเหมาต่างๆ บางคนก็ไม่บอกหรอกครับ เพราะค่าใช้จ่ายเขาจะสูงขึ้นนะครับ เขาจะไม่บอก พวกคุณอยู่แล้วนะครับ แต่ทางผมนี่จะบอกคุณเองว่าแบบไหนดีแบบไหนควรทำแบบไหนควรระวังนะฮะ เทคนิคเทคนิคต่างๆนะฮะ จะมีที่นี่ช่องของเราที่นี่ที่เดียวนะครับ ไม่มีที่อื่นนะฮะ รับประกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าไปหลงกลหลงเชื่อนะฮะ พวกที่มาหลอกขายของบางที่ก็เนี่ยฮะ รีวิวเรื่องทำซ่อมนุ่มซ่อมนี่ผมเห็นเต็มเว็บไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งเอายอดวิวเขาว่านะฮะ จริงๆ วิศวกรสถาปนิกนี่เขาไม่ได้ออกมาบ่นไม่ออกมาพูดกันก็เท่านั้นแหละฮะ ทำก็ผิดวิธีนะฮะ ถ้าผมเป็น consult นี่ผมสั่งรื้อทิ้งไปเยอะแล้วฮะ พวกที่ทำต่างๆนะฮะ บางคนเป็นถึงแบบ ยูทูบเบอร์บางคนเป็นอาจงอาจารย์ผม ผมเห็นแล้ว ถ้าเป็นบริษัท consult ใหญ่ๆนี่เขาไม่เอานะฮะ ซ่อมผิดวิธีผิด material หรือทำอะไรเนี่ยหรือ renovate หรือการก่อสร้างต่างๆ เห็นเยอะเลยฮะ อย่างที่ผมพูดในเรื่อง บี โอ คิว พวกเรื่องราคายังเลือกกันไม่เป็นเลยนะฮะนับภาษาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ อันนี้ตอนนี้ถึงตอนถึงชั้นดาดฟ้าแล้วฮะ เราปรับพื้นนะฮะ แล้ว clearing ใช้ power jet ฉีดแล้วก็รองพื้นปรับ อันนี้เดี๋ยวเหล็กเดี๋ยวเราจะมีเรื่องทาสนิมนะฮะ อันนี้ทำเรื่องผนังไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มีการปรับพื้นนะฮะ แล้วก็ปิดฉาบแต่งนะฮะ อันนี้ไปรอบนึงนะฮะ จริงๆลงถึงสามรอบนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเห็นรูปสุดท้ายๆเลยนะว่าสวยงามแค่ไหนนะครับสำหรับงานซ่อม โครงสร้างรีโนเวทงาน structure ของเรานะฮะ อันนี้ก็ถ่ายห้องต่างๆนะฮะ อันนี้ก็มีการรื้อถอนขนย้ายนะฮะ จริงๆพวกนี้บางทีก็เอามารูปสองรูปแล้วก็ส่งเป็นโปรไฟล์แต่อันนี้ผมอยากให้ดูรายละเอียด ทุกแง่ทุกมุมเลยนะฮะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็ทำ coat roof seal นะฮะ ผนังเดี๋ยวค่อยว่าในขั้นตอนต่อไปนี่ฮะทำโคน roof seal นะฮะ อันนี้เริ่มสวยงามแล้วนะฮะแต่เราจะเห็นจาก อี พี แรกๆนี่ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะฮะแบบเละเทะมากเลยฮะอันนี้เริ่มสวยงามแล้วฮะ ถ้าตกแต่งอีกหน่อยก็สวยงามกิ๊บเลยนะฮะอันนี้ อาจจะมีเก็บงานอีกสัก หน่อยนึงฮะเรื่องงานเก็บเรื่องอะไรแต่ตอนนี้เราเรื่องงาน structure หลักๆและงาน งาน roof seal ก่อนนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บอันนี้ก็อันนี้เก็บไปแล้วเหลือรอเก็บสีนะฮะอันนี้จะตอนนั้นก็ยังคุยว่าจะเป็นฝ้าหรือจะเป็นเปลือยนะค่อยมาติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ฉาบได้เรียบร้อยสวยงามมากแข็งแรงนะฮะสเต็งสูงสุดนะฮะ อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกที่ว่าหลอกขายของนะฮะหรือมาทำกันมั่วๆราคาถูกๆคุณไปหลงกลราคาถูกๆก็คุณก็โดนหลอกไปแล้ว มันไปปีสองปีก็หายไปแล้วสุดท้ายเราก็ซวยนะฮะต้องมานั่งรื้อทำใหม่ นะครับ ผมบอกไว้หลาย อี พี หลายคลิปแล้วโปรด ดูด้วยระวังด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี อีก พี นึงก็เราจะเห็นนะฮะอย่างอย่างที่ตัวนี้ที่ที่เราให้ให้ดูนะฮะ อ่าก็ไปเยอะแล้วฮะ ก็เดี๋ยวดูเลยฮะดูแต่แรกเดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะฮะแล้วก็ผมจะจบใน อี พี นี้นะครับแล้วไปต่อใน อี พี ที่ห้าตอนอ่าสุดท้ายกันนะครับอ่านะครับ โอเคอันนี้ก็เห็นละด้านหน้า clearing นะครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์เสร็จแล้วก็อ่าขึ้นชั้นบนเดี๋ยวเพราะว่านี่จะตกแต่งนะครับ เราเคลียร์แล้วก็ซ่อมไปแล้วนะฮะอันนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้ยังไม่ขึ้นนะออกสีน้ำเงินตอนแรกเป็นลาดำเพราะนี่คือรอบแรกนะครับ ลงน้ำยาก่อนนะครับบางที่นี่ไม่มีอะไรลงน้ำนุงน้ำยาเลยฮะการลงการลานี่ไม่มีก็ถูกนะครับผมเสนอราคาส่วนใหญ่ไปเทียบเอาราคาผมไปเทียบก็สูงกว่าที่เขาอ้าว <laughs> น้ำยานี่แพงนะฮะแพงกว่าสีอีกนะครับอ่าแต่ว่า หลังๆนี่ผมบอกอ่ะงั้นเอาผมเอาถูกแล้วทำตามก็ไม่เอาอีกจะเอาของดีสุดท้ายไปเลือกของเจ้าอื่นๆแล้วก็มีปัญหาทุกทีนะครับแล้วก็มีปัญ อืมมาบ่นมาอะไรสุดท้ายนี่อ่า มาว่าเราใช้ของดีเนี่ยอย่างตัวนี้เป็นไม่ได้โฆษณานะจริงๆต้องต้องโฆษณานี้ต้องมีสปอนเซอร์เข้าผมแล้วผมพูดหลายรอบแล้วนะอันนี้ใช้ของอ่า พี ยู ของ Waterproof นะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ แทบจะตัวท็อปของเขาเลยนะฮะทา roof seal เนี่ยเนี่ย เป็น ที โอ อี ที โอ เอ อ่าเป็น roof seal ทา Waterproof นะฮะเป็นลักษณะอ่าจะยืดหยุ่นกันน้ำอันนี้ ของแพงนะครับไม่ได้ถูกเลยนะครับเราใช้ของดีนะฮะราคาย่อมสูงกว่าของเจ้าอื่น ส่วนใหญ่ลูกค้าคนไทยนี้จะเอาแต่ราคาถูกเข้าว่าแล้วก็คุณก็ต้องโดนได้ถูกก็ได้พอหลังผมคุยลูกค้าเลยคุณจะเอาเท่าไหร่ดีกว่าผมจัดพัสดุตามที่คุณนั่นแหละแล้วคุณไม่ต้องมาสนใจว่าทำงานยังไงนะฮะแต่ไม่ฮะเราแม่ง ทำไม่ได้นะมันมันเสียจรรยาบรรณหมดนะฮะ เราทำงานเราก็ต้องมีเกรดมีสเปคมีวิธีการให้ลูกค้าให้ดีนะฮะ เหมือนกับเป็นบ้านของเรานะฮะทำงานเราก็อยากให้ของเขาได้ของดีนะฮะ ถูกแพงบางทีกำไรน้อยหน่อยเราก็ทำให้นะครับ อันนี้ออกมาได้สวยงามนะครับโอเคลูกค้า happy เรา happy มากแล้วก็ ลูกค้าเนี่ยเข้าใจในในในความต้องการทั้งเราทั้งลูกค้าต้องไปด้วยกันนะไม่ใช่ลูกค้าไปอย่างเดียวเราจะแนะนำว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีเราจะแนะนำให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับติดตามใน EP ต่อไปนะครับแล้วก็มีสาระความรู้แบบนี้ มาตลอดนะครับโอเคครับ